มีเถียงกันครับ
มีเถียงค่ะแต่ว่าเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากได้แบบนี้ตาผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้เนี่ยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ยทักท้วงแล้วเรารู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่จะมี
มีเถียงกัน ใช่ อืม
sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเคารพผู้ใหญ่มากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ยเขาอะคิดว่าใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ด
เออ
ว่าที่ภรรยาซึ่ง
ครับ
ก็คือสิทธิ์แรงกว่า
เธอขอใช้สิทธิ์นี้เลยเหรอ
เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้งี้ใช้มานานแหละ
บริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอากับหนู ใช่
เป็นอะไร
ครับ
ที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work มันกึ่งๆไม่เกี่ยวกับมันข้ามมาเป็น
ครับ
artist management
คือจริงๆแล้วผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำผมเองก็ไปก้าวก่ายในส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แล้วมันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละเขาให้เกียรติผมครับ
ใหม่ให้เกียรติสุดๆ
เขาก็จะเสนอไอเดียเสนอความคิดอะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าผมเริ่มดื้อแล้วเขาก็จะแบบถอย
ใหม
เขาจะไม่โอเคแล้วแต่พี่อะไรเงี้ยครับ
่ให้เกียรติสุดๆเขาเขียนพันล้านนะพี่หนูสู้อะไรได้
แต่เราก็ได้เอกพันล้านนะ
เรื่องนั้นถ้าไม่ได้เขาเล่นก็ไม่ได้พันล้านหรอกครับ
อ๋อ
โอ้
อ่ะโอเคพอกด record แล้วนิ่งๆค่ะกด record นิ่ง
เลิศเลิศเลิศ
ถ้าเกิดยังไม่ record ทำไง
นั่นแหละนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
record แล้วอย่าจับหนูนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราข้างหลังสักครู่นะคะ
อยู่อย่างนั้นบิดอยู่อย่างนั้น
ไม่พูดอะไรหน่อย
เอายัง
เรื่องเลยนะ
โอเคมองกล้องนี้นะครับ มองกล้องนี้
พี่เต๋อกับพี่ใหม่ทำเรื่องนี้มันมีทะเลาะกันไหมอ่ะเพราะว่าแต่ละคนต้องดูในแต่ละส่วน
เอาละโอ้
ไม่
ยังไม่ถึง
มีเถียงเถียงมีเถียงเถียงกันครับ
มีเถียงค่ะแต่ว่า
มีเถียงเถียงกัน
จะเป็น
จะเป็นเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากได้แบบนี้ตา
ใช่ อืม
ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้เนี่ยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วใหม่ก็จะแบบ ถ้าใหม่ทักท้วงแล้วเรารู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่จะมี sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเคารพผู้ใหญ่ <laughs> ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อนอะไรเงี้ย
ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาที่รู้สึกแบบว่ารู้เลยว่าพี่เต๋อ
ไม่หรอ
ไม่ต้องยอมน้องใหม่อ่ะ
ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
มีบ่อยมากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ย เหมือนเขาอะคิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ด
เออ
ว่าที่ภรรยา
ว้าย
ครับ
ปึ้ง
ก็คือสิทธิ์แรงกว่า
เธอขอใช้สิทธิ์นี้เลยเหรอ
เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้งี้ใช้มานานแหละ
บริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอา กับหนู ใช่ครับพี่จะเลือกอะไร
ทำไม
เป็นอะไร
ครับ
ที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work ว่ะจริงคือบอกว่าถ้าพี่จะเอาอันเนี้ยก็ไม่ต้องมีหนู
ครับ
เหตุการณ์นั้นทำไมใหม่ถึงหงายการ์ดอันนี้ขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ยอมมาโดยตลอด
อันนี้มันกึ่งๆ ไม่เกี่ยวกับมันข้ามมาเป็น artist management
ฝั่งเรา
ครับคือจริงๆแล้วผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำนะครับส่วนเขาจะดูแล artist management ทีเนี้ย ตัวผมเองก็ไปก้าวก่ายในส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยในด้าน artist management แต่เขาบอกว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แต่ผมก็ ทีเนี้ยมันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละครับ
แล้วก็เดินห้างกันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่ก็นั่ง
จน ใช่ใช่
หนูก็เลยหันไปบอกว่าโอเคพี่เอางี้นะ เอาแบบพี่ไม่มีหนู
แสดงว่า
แล้วหลังจากนั้นก็เดินห้างชิลเลยค่ะสบายแบบว่า happy เลย
ครับก็ happy ครับ ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุด
จริงจริงพี่เต๋อรู้ไหมเด็กเขาไหมว่าถ้าเราพูดอย่างนี้ไปใหม่จะต้องยอม
รู้หมดแหละ
ครับแต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้ผมก็สู้อะไรไม่ได้ครับ
ไม่แล้วพี่เต๋อไม่มีไม้แบบให้เด็ดเหมือนใหม่
ยกทั้งกอง production เรามาให้เขาดูว่าถ้าทำนี้มันจะเปลืองสิ้นงบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เออ
สู้ไม่ได้พี่อย่าพยายาม
มันไม่ได้มันไม่ได้ครับ
ไม่ไหวไม่รอด
ครับมันเป็นเหมือนทาง
ไม่รอด
เป็นทางที่ไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหวอะ
แล้ววันนี้ใส่ซีทูมาทำไม
นิดนึงครับ
อายุเท่านี้แล้ว
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ก็คือเขา
ไม่ได้นะ
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ของพี่เต๋อก็คือเขายื่นคำขาดเลยว่าขอใช้สิทธิ์ว่าที่เจ้าสาว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเอาจริงๆนะบ้านเนี่ยมันต้องมีจัดระเบียบนะว่าใคร
จบ แต่ลำดับความสำคัญ
คุมใครใหญ่จัดลำดับความใช่
นี่ขนาดยังไม่แต่งเลยนะ
เออนั่นสิ ถ้าแต่งขึ้นมาแล้วไงอ่ะ
น่าจะหนักกว่าเดิมผมน่าจะโดนหนักกว่าเดิม
แค่นี้พี่เต๋อก็ตัวงอแล้วนะ
ครับ
กลัวแล้วนะ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวไหม
ไม่กลัว
อ่ะแล้วถ้าใน part ของ production เขาเข้ามายุ่งกับเราไหมหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่ครับไม่เขาก็เขาให้เกียรติผมครับ
ใหม่ให้เกียรติสุดๆ
เขาก็จะเสนอไอเดียเสนอความคิดอะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าผมเริ่มดื้อแล้วเขาก็จะแบบถอย
ใหม
เขาจะไม่อ้าวโอเคแล้วแต่พี่อะไรเงี้ย
่ให้เกียรติสุดๆเขาเขียนพันล้านนะพี่หนูสู้อะไรได้
แต่เราก็ได้เอกพันล้านนะ
ครับ เรื่องนั้นถ้าไม่ได้เขาเล่นก็ไม่ได้พันล้านหรอกครับ
เกรงใจด้วยยืนกันเยอะตรงนี้อ่ะ